HomePro สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HomePro Shop Now ช็อปเลย พี่จูจ๋าวันนี้กิ๊กมีนี่เลยผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากค่ะ
ครัวดูหรูดูดีมันคืออะไรคะน้องกิ๊กอย่างนี้
มันเป็นชั้นคว่ำจานแบบคร่อมซิงค์ค่ะพี่จู
อ๋อ
มันเหมาะกับยุคช่วงนี้มาก จัดเก็บบ้านจัดเก็บครัว
ค่ะ ค่ะ
เก็บพื้นที่ในครัวให้ดูสวยงามดูสะอาดเป็นความเป็นเรียบร้อย
อืม คือว่างจัดคือไม่รู้จะเก็บอะไรแล้วในบ้านเก็บหมดแล้ว
ใช่ เพราะว่าใช่เอาในบ้านเก็บหมดแล้วมันทีนี้มาดูครัวกันเก็บในครัวบ้าง
มาเก็บในครัวต่อ <laughs> อ่าค่ะ
ดีไซน์เขาสวยงามพี่จูแล้วก็เก็บของได้เยอะมาก
ใช่ดูดีมาก
แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากๆค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญตัวนี้นะผลิตจากสเตนเลสสตีลเกรดสามศูนย์สี่ด้วยค่ะพี่
อือหือเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นสนิมใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะยังสามารถปรับขยายได้ด้วยนี่เป็นไงคะสามารถปรับขยายได้ถึงเจ็ดสิบสองเซนหรือว่าสองฟุตกับอีกสิบสองเซนเกือบสอง่
นี่ ค่ะ สองฟุตกว่าๆใช
เกือบสองฟุตครึ่งนะคะแล้วความสูงนะคะหกสิบเซนหรือหรือว่าสองฟุตนี่เองนะคะแล้วก็ความลึกนะคะอยู่ที่สามสิบเซนนะคะหรือว่าหนึ่งฟุตนะคะและนอกจากนี้แล้วนะคะยังมาพร้อมกับตะแกรงนะคะตะแกรงไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ความลึก ใช่ ถูกต้อง นี่เลย
วาง
ใช่แล้ว
อุปกรณ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำนะคะหรือว่าตะเกียบอ่าทัพพีเขียบมีดอ่า
ที่เป็นเบตเตอร์เล็ตอ่าใช่ นี่ อันนี้ที่ที่วางเขียงเก็บมีดได้หมด
อ่าได้หมดเรียกได้ว่าครอบคลุม
ใช่
เครื่องใช้ในครัวเลยนะคะกับชั้นนี้โอ้โหเรียกว่า
ใช่ค่ะ ถือว่าตอบโจทย์แม่บ้านยุคนี้มาก
ใช่
เพราะว่าที่สำคัญพี่จูไม่ต้องไปเจาะกำแพงให้เสียพื้นที่กำแพงด้วย เพราะตัวนี้เป็นแบบตั้งนะคะ
อ่า
สามารถประกอบแล้วตั้งกับซิงค์ได้เลยอ่ะ
ปรับขยายได้ด้วย ค่ะ
ช่องทางการสั่งซื้อง่ายๆเลยค่ะพี่จูค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะช่องทางการสั่งซื้อนะคะสองช่องทางค่ะหนึ่งนะคะสามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อได้เลยค่ะหรือว่าสองนะคะสะดวกสาขาไหนใกล้สาขาไหนไปได้เลยค่ะ HomePro ทั่วประเทศค่ะ
อย่าลืมสั่งซื้อกันด้วยนะคะ วันนี้กิ๊กกับพี่จูไปแล้ว
ค่ะ
HomePro Shop Now ช็อปเลย